รถบรรทุกขนาดใหญ่มักจะขับแช่เลนขวานะคะตลอดทางเลยซึ่งเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย
ขอเชิญคุณฐิติมาฉายแสงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงผู้แทนราษฎรจากฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผ่านทาง TikTok ฐิติมาฉายแสงโดยคุณมิน CU86 ว่าพี่น้องประชาชน ในตำบลคลองหลวงแพ่งและตำบลคลองอุดมอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับความเดือดร้อนจากถนนพังเสียหาย เนื่องจากว่าการประปาส่วนภูมิภาคค่ะท่านประธานได้เข้ามาดำเนินการวางท่อใหม่ ที่ถนนหมู่ 7 ตำบลเปร็งอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเชื่อมต่อกับหมู่ 1 ตำบลคลองหลวงแพ่งฉะเชิงเทราคือเมื่อวางท่อเสร็จแล้วเนี่ยกลับไม่ทำให้ถนนเรียบร้อยดังเดิมถนนเส้นนี้เป็นถนนสำคัญนะคะท่านประธานเชื่อมต่อไปยังถนนสาย 3001 ฉะเชิงเทราอ่อนนุชที่ประชาชนใช้เป็นเส้นทางหลักแล้วก็ประชาชนก็ได้ร้องเรียนไปยังกรมชลประทานเพราะว่าเป็นถนนของกรมชลประทานซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของพื้นที่แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะก็เลยขอความกรุณาท่านประธานส่งไปยังการประปาส่วนภูมิภาคและก็กรมชลประทานเพื่อเร่งฟื้นฟูสภาพถนนให้เรียบร้อยโดยด่วนเรื่องที่2ค่ะ ศาลาพักคอยชำรุดทรุดโทรมอย่างหนักเลยค่ะบนถนนสาย 314 ฉะเชิงเทราบางปะกงนะคะมีจำนวน2จุดด้วยกันค่ะจุดที่1คือก่อนถึง3แยกไฟแดงหน้าร้านอาหารบ้านใหญ่ เก้าอี้ชำรุดเกือบหมดบริเวณรอบๆก็สกปรกมากจุดที่2ก็ถัดออกมาค่ะที่นั่งใช้งานได้แต่หลังคาเป็นรูใหญ่เลยไม่สามารถกันแดดกันฝนได้ก็ขอให้แขวงการทางเร่งดำเนินการซ่อมแซมเพื่อความปลอดภัยและสวัสดิการของพี่น้องประชาชนเรื่องสุดท้ายค่ะท่านประธานคะดิฉันสังเกตว่าบนถนนสาย 314 แล้วก็สาย 3001 รถบรรทุกขนาดใหญ่มักจะขับแช่เลน ขวานะคะตลอดทางเลยซึ่งเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายและก่อนหน้านี้ก็เคยมีสายตรวจมาคอยกวดขันแต่ปัจจุบันไม่เห็นเลยค่ะจึงเกิดการฝ่าฝืนอย่างแพร่หลายก็ขอให้ตำรวจทางหลวงค่ะท่านประธานกลับมากวดขันอย่างจริงจังเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนทุกคนกราบขอบพระคุณค่ะท่านประธาน